เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียห่างกันเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งความรู้เหล่านี้คุณสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆได้ แถมมันน่าทึ่งมากๆ ฉะนั้นวันนี้ เอส พี วาย มี ห้าสิบ ความรู้ที่คุณสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆได้ ที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว จะมีความรู้ไหนบ้าง ไม่รอช้าไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ไม่มีสะพานใดๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อข้ามแม่น้ำอเมซอน สอง ตอนก่อตั้ง Nintendo Jack the Ripper ยังเที่ยวก่อเหตุฆ่าคนอยู่เลยที่อเมริกา สาม เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียห่างกันเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้น สี่ Netflix ก่อตั้งก่อนบริษัท Google ซะอีก ห้า รู้หรือเปล่าล่ะว่าสับปะรดใช้เวลาถึง สอง ปีกว่าจะออกลูก หก ถ้าเราจับดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะมาติดติดกันจะมีความยาวน้อยกว่าโลกไปดวงจันทร์ซะอีก เจ็ด มดไม่มีวันตกจากที่สูงลงมาตายหรือบาดเจ็บได้ แปด เมฆแคมูลัสหนักรวมกันถึง สี่แสนแปดหมื่น กิโลกรัม เก้า ไก่ไม่ได้สืบพันธุ์โดยใช้อวัยวะเพศ สิบ วันที่ไมเคิลแจ็กสันหัวติดไฟ คือวันที่เขาอยู่ตรงกลางสุดของชีวิตของเขาพอดี สิบเอ็ด เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าปฏิทินชาวเอธิโอเปียยังอยู่ในปี สองพันสิบสี่ อยู่เลย สิบสอง ชีต้าไม่ได้ร้องควัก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 เหมือนเสือ แต่มันร้องเหมียวเหมียวเหมือนแมวบ้าน สิบสาม อิหร่านเคยจับกระรอก สิบสี่ ตัวข้อหาเป็นสายสืบ สิบสี่ ออคัส คือนักล่ากวางมูสตามธรรมชาติ สิบห้า ครั้งแรกที่เข็มทิศถูกใช้ผู้คนต่างหวาดกลัว เพราะเชื่อว่ามันมีพลังปีศาจ เพราะเขาจะเก็บมันไว้ในกล่องไบนาเคิล สิบหก คนก่อตั้ง Adidas และ Puma คือพี่น้องกัน และยังมีโกดังอยู่ติดๆกัน สิบเจ็ด โดยเฉลี่ยแล้วดาวพุธมีความใกล้เคียงกับดาวเสาร์ สิบแปด นก
Lyrebird.
เป็นนกที่เลียนแบบเสียงได้เนียนที่สุด สิบเก้า ม้าหนึ่งตัวมีสิบห้าแรงม้า ยี่สิบ ชาวแคนาดาทุกคนสามารถขอธงชาติจากรัฐบาลได้ฟรี แต่ต้องรอ หนึ่งร้อยสิบ ปีถึงจะได้ ยี่สิบเอ็ด ถ้าในห้องมี ยี่สิบสาม คน มีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดวันเดียวกัน แล้วในห้องเรียนของเพื่อนๆล่ะ มีคนที่เกิดวันเดียวกันหรือเปล่า ยี่สิบสอง ในประวัติศาสตร์โลกไม่มีวันที่สาม เดือน September ปี หนึ่งเจ็ดห้าสอง ถึงวันที่ สิบสาม September ปี หนึ่งเจ็ดห้าสอง โดยเดือน September ในปี หนึ่งเจ็ดห้าสอง มีถึง สิบเอ็ด วันที่หายไป เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนการใช้ปฏิทินจากจูเลียนมาเป็นจอร์เจียในวันที่สอง September ปี หนึ่งเก้าห้าสอง ยี่สิบสาม คนยุโรปรู้จักมะเขือเทศมานานมากกว่า สองร้อย ปี และพวกเขากลัวมัน เพราะตอนนั้นพวกเขาตั้งชื่อมะเขือเทศว่าแอปเปิลพิษ คุณจะถูกลืมจนหมดสิ้นเมื่อคุณตายไปแล้ว สามถึงสี่ ชั่วอายุคน ยี่สิบห้า มีคนอย่างน้อยเจ็ดคนบนโลกใบนี้ที่จะมีใบหน้าเหมือนคุณ เพราะการควบร่วมกันของยีนไม่ได้เป็นอะไรที่จำกัดไม่ได้ ยี่สิบหก ทางเทคนิคแล้วแอนตาร์กติกาคือทะเลทราย ยี่สิบเจ็ด ประธานาธิบดีคอลลิจได้รับและคุณทั้งปีจากการขอบคุณ ยี่สิบแปด รัฐไวโอมิงมีบันไดเลื่อนแค่สองแห่ง ยี่สิบเก้า ทหารโปลิชจากประเทศโปแลนด์ใช้แรงงานหมีสีน้ำตาลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สามสิบ นาซีคือกลุ่มคนแรกที่ต่อต้านการสูบบุหรี่และยาสูบ สามสิบเอ็ด ที่ที่เย็นที่สุดในจักรวาลอยู่ที่ห้องแลบบนโลกนี้แหละ ซึ่งสามารถทำอุณหภูมิเย็นได้มากถึง ลบสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เซลเซียส สามสิบสอง คลีโอพัตรามีชีวิตอยู่ใกล้ช่วงการสร้างไอโฟนมากกว่าการสร้างพีระมิด สามสิบสาม ต้นไม้บนโลกทุกต้นมีจำนวนมากกว่าดวงดาวในทางช้างเผือก สามสิบสี่ ถ้ามีเรือชูชีพบนเรือไททานิกมากกว่านั้นจะมีคนตายเพิ่ม เพราะเนื่องจากว่าเสียเวลาเกี่ยวกับการปล่อยเรือ สามสิบห้า ดิสนีย์คือผู้ซื้ออุปกรณ์ระเบิดรายใหญ่อันดับที่สองของโลก สามสิบหก ตอนก่อตั้งสหรัฐอเมริกา จักรวรรดิโรมันยังอยู่ สามสิบเจ็ด เต่ารู้สึกได้
เวลาคุณแตะกระดองมัน
สามสิบแปด มีเสือในสวนสัตว์ของอเมริกาทั้งหมดมากกว่าเสือที่อยู่ในป่าซะอีก สามสิบเก้า เคยมีนกแก้วสายพันธุ์ท้องถิ่นในเคนตักกี้และเทนเนสซี สี่สิบ ในแต่ละปีคนอเมริกันจะตายจากเครื่องกดซื้ออัตโนมัติมากกว่าการโดนฉลามกัดถึงสองเท่า สี่สิบเอ็ด รัสเซียและอเมริกาเคยจ้างโลมาเป็นทหารในกองทัพ สี่สิบสอง อดีตเจ้าของบริษัทแซกเวย์เสียชีวิตเนื่องจากขับแซกเวย์ตกหน้าผา สี่สิบสาม มีเมืองที่ชื่อแบ็กแมนในประเทศตุรกี สี่สิบสี่ ดวงอาทิตย์มีเสียงที่ดังมากๆ ถ้าหากเสียงสามารถเดินทางผ่านอวกาศได้ เราจะได้ยินเสียงของดวงอาทิตย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดซิเบลอยู่ตลอดเวลา สี่สิบห้า มดทุกตัวบนโลกมีน้ำหนักมากกว่ามนุษย์ทั้งหมดซะอีก สี่สิบหก ออกซิเจนส่วนใหญ่บนโลกมาจากแพลงก์ตอนใต้ท้องทะเลไม่ใช่ต้นไม้ สี่สิบเจ็ด เพรียงมีขนาดอวัยวะเพศยาวกว่าตัวมันถึงสิบเท่า สี่สิบแปด ในไมน์คราฟฟักทองหายากมากกว่าเพชรซะอีก สี่สิบเก้า สหรัฐอเมริกาลักพาตัวและกระทำการทดลองกับประชาชนของตัวเอง ห้าสิบ โจเซฟ สตาลิน เคยชิงรางวัลโนเบลถึงสองครั้ง และแถม ห้าสิบเอ็ด สเตเดียมที่ใหญ่ที่สุดจุคนได้มากที่สุดอยู่ที่ประเทศเกาหลีเหนือ เป็นยังไงบ้างล่ะกับความรู้เหล่านี้ เป็นความรู้ที่น่าทึ่งมากๆ เอาไปอวดเพื่อนได้อย่างชิวๆ เป็นคนฉลาดขึ้นมาทันที แล้วเพื่อนๆมีความรู้ไหนอยากจะมาอวดแอด อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะ ก่อนจะจากกันไปกดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูด้วยล่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ เอส พี ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
내가 뽀뽀 우리 아빠 뽀뽀 우리 아빠 뽀뽀 같이 서 우리 아빠 뽀뽀 같이 서.